และคู่จับมือคุณพี่ปีเก้ขอเลือกโคลัมเบียแล้วก็ไทยค่ะสำหรับโคลัมเบียคนนี้นะคะ สวยสง่านอนมงจริงๆ แต่ว่าก็แอบกังวลเหมือนกันเนื่องจากว่าในรอบ prelim ที่ผ่านมานางค่อนข้างโชว์ความไม่มั่นใจในตัวเองออกมาไม่รู้ว่าไปรู้อะไรมาหรือเปล่าดูนางกังวลได้ชัดเลยทีเดียว คุณพี่ปีเก้ก็ไม่มั่นใจเรื่องการตอบคำถามของนางด้วย แล้วก็ภาษาอังกฤษของนางจะเก่งในเลเวลไหน แต่ว่าก็คิดว่ายังไงต่ำๆมี top สาม แน่ๆ แล้วก็ประเทศไทยนะคะวีนาตอนนี้คือ Aura Universe จับมากตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยน้องไม่มี drop เลยจริงๆ คือน้อง enjoy เต็มที่กับทุกกิจกรรม แล้วก็นางประกบใครคือนางก็โดดเด่นคือเรียกได้ว่าออร่าอเมเลียเวกาอยู่ที่วีนามากตอนนี้ทั้งคู่นะ จุดเปลี่ยนคือการตอบคำถาม หวังใจเรื่องการตอบคำถามให้ตอบให้ดีที่สุดสำหรับวีนานะ แล้วมงสามจะอยู่ที่วีนาค่ะ แต่เอาตรงๆคุณพี่ปีเก้ก็ไม่มั่นใจสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าปีที่แล้วโอปอตอบคำถามดีมาก ยังโดนผีผลักให้ได้ที่สี่เอาเป็นว่าเราจะดูวีนากันแบบ joy ๆเนาะคือจะได้อะไรมาก็ตามแต่คุณพี่ปีเก้ไม่ซีเรียสเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่เหนือการควบคุมเพราะมีคุณราอูลเข้ามาจัดการ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของคุณพี่ปีเก้นะคะ ไม่ต้องมาอินเกินไม่ต้องดราม่านะ เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของกระเทยแก่คนหนึ่งที่ดูนางงามนะคะอ่ะคุณคิดว่าใครจะมีโอกาสเข้ารอบไหนบ้าง หรือใครมงไหนบอกคุณพี่ปีเก้กันหน่อยสิคะ